เข้าที่ ระวัง
อุ้ย นั่นอาวัฒน์นี่ ตายยังไม่แก่เลย ผมก็ดกดกหวัดดีฮ่าอาวัฒน์
หวัดดี อ้าว ท่านยม ขึ้นมาทำอะไรบนนี้ ไม่ไหวอะข้างล่างน้ำท่วมทั่วไปหมด อะไรนะ อยากกินห่อหมกมะพร้าวอ่อนตอนเนี้ยนะ ฉันว่า ฉันชักจะเห็นใจปัญหาของคุณแล้วล่ะฮะ อย่าสะกิดได้ไหมไอ้หนู ข้าเสียสมาธิหมด สมปองเพื่อนรัก เห็นเพื่อนกำลังนอนหลับสบายๆ เลยไม่อยากรบกวน ฉันขอลาเพื่อนไปก่อนนะ ปอรอ มีเรือมาช่วยฉันไปแล้ว ใครบอกล่ะว่าผมจะมาพาคุณหนี ผมจะมาอยู่กับคุณที่นี่ต่างหาก ช่วยจับหน่อย
จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเลไปลอยทะเลไปลอยทะเลจากนั้นมีสายคนใจละโอเล อยู่ที่สายในใจของฉันมันก็พังว้าเว
สามีฉันน่ะ เธอเชื่อไหม เขาไม่ได้ตัดผมมาตั้งเกือบ5 ปีแล้ว โอ้โห ผมเขาคงยาวน่าดูสินะ อ๋อ ไม่หรอก อ๋อ นั่นไง เขามานู่นพอดี